การจัดเก็บ e-Service เนี่ยทำไมจะต้องเก็บภาษีตัวนี้กัน ห้า กลุ่มธุรกิจที่จะต้องเสียภาษี e-Service ตัวนี้นะคะ หลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ กฎหมาย e-Service หรือภาษี e-Service ก็คือการเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มกับผู้ให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศค่ะ และก็อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเกี่ยวกับ Platform ต่างๆนะคะ โดยถ้าเกิดว่ามียอดขายเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีจะต้องนำส่ง แวต ค่ะ ปัจจุบันนะคะเรามีการคิดอัตราภาษีอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะของค่าบริการ โดยที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และสงสัยกันไหมคะว่าการจัดเก็บ e-Service เนี่ยทำไมจะต้องเก็บภาษีตัวนี้กัน เหตุผลหลักๆนะคะก็คือเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการต่างประเทศค่ะ ซึ่ง ห้า กลุ่มธุรกิจที่จะต้องเสียภาษี e-Service ตัวนี้นะคะ หลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ อันแรกเลยก็คือธุรกิจที่ให้บริการ Platform นะคะสำหรับการขายของออนไลน์เช่น e-commerce ค่ะ อย่าง Amazon eBay นะคะ อันที่สองนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการจองพวกโรงแรมที่พักและการเดินทาง เช่น Agoda Airbnb Booking ดอท คอม ค่ะ ธุรกิจที่สามนะคะ คือธุรกิจที่ให้บริการโฆษณาออนไลน์อย่างเช่น Facebook YouTube หรือ Google นะคะ และธุรกิจที่สี่นะคะ ก็คือเป็นธุรกิจตัวกลางระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ อย่างเช่น Grab Uber นะคะ Lazada Shopee นะคะ แล้วก็ ห้า กลุ่มของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นการดูหนังนะคะ การฟังเพลงออนไลน์ หรือว่าพวกเกมและแอปพลิเคชันต่างๆ อย่าง Netflix นะคะ Spotify และ Zoom เป็นต้นค่ะ